ฟังหูไว้หู เจ้าของจดหมายปริศนาเล่าแตงโมมหาโกรธผู้หญิงเลือดเย็นคนนั้น อีกหนึ่งบุคคลจากประเด็นการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดัง อย่างแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาที่ในขณะการค้นหาร่างนั้นเจ้าหน้าที่เจอกับถุงดอกไม้ผลไม้ และจดหมายที่ระบุข้อความถึงการแนะนำให้ปฏิบัติตามจนมีการพบร่าง โดยไม่ประสงค์ออกนามจนเจอร่างในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 โดยทราบภายหลังว่าเจ้าของเฟซบุ๊กจักรินทร์ รังสิมันตธนากร เป็นผู้ที่นำสิ่งของนี้มาฝากไว้ให้ ล่าสุดทางด้านอาจารย์จักรินทร์ได้เปิดใจล่าสุดกับสำนักข่าวท็อปนิวส์ระบุว่า แตงโมมาหาสวมใส่ชุดคล้ายชุดซิสเตอร์สีดำของศาสนาคริสต์และมาเล่าเหตุการณ์บนเรือขณะเกิดเหตุให้ตนฟังพร้อมมาร้องไห้ระบุว่ามีคนบนเรือไม่พูดความจริง ทั้งนี้มีผู้ชายสองคนบนเรือที่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครได้ใช้คำพูดข่มเหงน้ำใจจนทำให้แตงโมโกรธและพยายามทวงถามคนบนเรือว่าเมื่อไหร่จะขึ้นฝั่ง เธอจึงตัดสินใจเดินไปท้ายเรือในระหว่างเดินไปท้ายเรือได้เดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคนนั้นมีสีหน้าเรียบเฉยไม่สะทกสะท้านกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือจนกระทั่งแตงโมได้ดิณไปถึงท้ายเรือและพลัดตกเรือบริเวณฝั่งซ้ายในขณะที่คนบนเรือไม่ได้ช่วยเหลือมิหนำซ้ำยังยืนดูอยู่อย่างเลือดเย็น